ทำไมการฝึกสมาธิ จึงเป็นเรื่องที่ยาก สำหรับผู้ที่เริ่มต้นใหม่ กราบสวัสดีทุกท่านที่ติดตาม ช่อง Mind with Journey ธรรมนำเที่ยวครับ วันนี้ขออนุญาตหยิบยก เกี่ยวกับการฝึกสมาธิมาฝากผู้ที่สนใจทุกท่านครับ มีคำถามจากหลายๆท่าน ที่ต้องการฝึกสมาธิว่า ทำไมในช่วงเริ่มต้น จึงมีความรู้สึกเป็นเรื่องที่ยาก ยิ่งนั่งไป จิตใจยิ่งกระวนกระวาย จึงเป็นโอกาสที่ดี ที่ได้หาข้อมูลเกี่ยวกับการฝึกสมาธิ พร้อมหนทางในการก้าวเข้าไปสู่ฌานสมาธิ มาให้ทุกท่านได้รับฟัง และฝึกปฏิบัติตามครับ สมาธิ เป็นบุญกุศลใหญ่ ผลตอบแทนของการนั่งสมาธิ จึงมากมายมหาศาล ทำไมการนั่งสมาธิในครั้งแรก จึงเป็นเรื่องที่ยาก สำหรับผู้ที่เริ่มต้นใหม่ คนส่วนใหญ่ ที่เริ่มฝึกสมาธิ ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังทำบุญกุศลครั้งใหญ่ มีคำกล่าวว่า การอยู่ในสมาธิ ที่สงบเพียงหนึ่งวินาที อานิสงส์จะเท่ากับการสร้างวิหาร มากกว่าหนึ่งหมื่นแห่ง หนทางในการฝึกสมาธิ จะมีองค์ประกอบอยู่สององค์ประกอบหลัก สมาธิในระดับฌาน จะต้องฝึกจากการทำบุญเล็กๆน้อยๆ เพื่อให้ตัวเองได้จดจำสิ่งดีๆเสียก่อน เช่น ทำบุญ ทำทาน ทำกุศล จนเกิดความสงบสุข ซึ่งกุศลนี้เมื่อเราได้สร้างแล้ว เมื่อเราจดจำ เราจะเรียกว่า จาคานุสติ สอง บารมีที่สะสม จากบุญกุศล ในการรักษาศีล ฟังเทศน์ ฟังธรรม เข้าวัด สวดมนต์ จนเกิดความสงบสุข จากการทำกุศล เราจะจดจำสิ่งที่ดี ที่เกิดในระหว่างการถือศีล สิ่งนั้นจะเรียกว่าศีลานุสติ ดังนั้น การฝึกการทำสมาธิ จึงเริ่มต้นด้วยมรรคผลที่ดีเสมอ คือเห็นถูก เห็นดี คิดดี ทำดี พูดดี ตั้งสติดี นี่คือต้นทุนในการฝึกสมาธิ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ ถ้าคนที่เริ่มฝึกสมาธิ คือคนที่ไม่เคยทำบุญ ไม่เคยทำทาน ไม่เคยถือศีล ไม่เคยสวดมนต์ การจดจำสิ่งดี ทั้งจาคานุสติ และศีลานุสติ ก็จะไม่มี การทำสมาธิจึงเป็นเรื่องที่ยาก จิตใจว้าวุ่นสับสน แต่สำหรับผู้ที่มีภาพจดจำ ทั้งจาคานุสติ และศีลานุสติ การเริ่มทำสมาธิจึงเห็นภาพชัดเจนกว่า มีจิตใจที่ผ่องใส พร้อมเข้าถึงฌานได้ง่ายกว่า หรือกล่าวอีกอย่างคือ จิตใจจะสงบ และเข้าถึงสมาธิได้เร็วขึ้น เพราะแท้จริงนั้น การฝึกสมาธิไม่ได้อยู่ที่การกำหนดลมหายใจเข้าออก แต่ต้องมีต้นทุนในภาพจำที่ดีอีกด้วย การทำสมาธิจะไม่ยากเลย ถ้ารู้จักให้จิตจดจ่อกับภาพจำที่ดี ก่อเกิดความสงบสุขจากบุญกุศลที่ได้ทำ เมื่อจิตรู้ว่าเราจะทำสมาธิ จิตจะทำกุศล จิตก็จะนิ่งสงบ เหมือนม้าพยศที่เข้าฝึกพื้นฐานการเป็นม้าราชา ท้ายที่สุดมันสำคัญที่ภาพจำที่ตัวเองเห็นและปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการคิด การพูด การตั้งสติ ถ้าเกิดภาพจำที่ไม่ดี หรือปฏิบัติไม่ดี ผลที่ได้ก็จะไม่เกิดสมาธิ สิ่งเหล่านี้คือเหตุของปัจจัยหลักในการฝึกสมาธิ แต่ยังเชื่อว่าทุกคนล้วนมีเหตุมีผล และมีข้อดี และภาพจดจำที่ดีของทุกคน เรามาลองฝึกสมาธิไปพร้อมๆกัน เป็นเวลาห้านาที ให้ทุกท่านอยู่ในที่ที่เงียบสงบ ทำจิตใจให้นิ่ง นึกถึงภาพจำ สิ่งดีๆ การคิดดี พูดดี ทำดี ปฏิบัติดี สิ่งไหนที่ดีๆ ที่เราเคยได้ทำ ที่เราเคยได้ปฏิบัติ ทั้งทำให้ตัวเอง ทำให้ผู้อื่น หรือทำให้บิดา มารดา ขอให้ใช้สิ่งนั้น ขอให้จดจำภาพนั้น เพื่อเป็นตัวนำสมาธิ ขอให้ห้านาทีนับจากนี้ เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างบุญ สร้างกุศล เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งใหม่ๆ ที่ดีกว่า สุดท้ายนี้ ขออนุโมทนาบุญ กับทุกท่าน มาณโอกาสนี้ด้วย สาธุ สาธุ สาธุ